<laughs> โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม <laughs> วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับผม เป็น map Murder Mystery นะครับ หรือว่า map <laughs> ใครคือฆาตกรนะครับ อี เดี๋ยวนี้มาลองเล่นดูเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ดูดิว่าจะได้เป็นตัวอะไร ชวบ เฮ้ย เราเป็นผู้บริสุทธิ์ เป็น innocent นะครับ ต้องหาที่หลบ <laughs> เดี๋ยวจะได้เรื่องหรือเปล่านะ เล่นมานี่ยังเล่นไม่เป็นเลยนะเนี่ย เดี๋ยวหา หาหลบไปเรื่อยๆ มันจะมี <laughs> มีคนพิมพ์ ต้องหาให้ให้เจอใช่ไหมว่าใครเป็นฆาตกรใช่ไหม เดี๋ยวดูสิ เดินตามเพื่อนๆไปเหรอ เฮ้ยเดินตามนายคนนี้ไปแล้วกัน สวัสดีเราขอไปด้วย <laughs> คนนี้น่าจะเป็น ผู้บริสุทธิ์นะครับ เหมือนเรานี่แหละ เดินตามไป หวังว่านายคงจะไม่ใช่ฆาตกรนะ เฮ้ยไอคนนี้เดินมาทำไมเนี่ย นั่นไง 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 เหมือนมันจะง้าง เฮ้ย ตรงนี้ โอ้โห ศพเกลื่อน รีบเพ่นโดยด่วน <laughs> โอ้ย ต้องเก็บเหรียญไปด้วยใช่ไหมครับ โอเค เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียง การประทุษร้ายเกิดขึ้น มีคนลงไปนอน เอ้ย <laughs> เสื้อฟ้านี่คุ้นๆนะเนี่ย ทำไมมันไม่ตายสักที มีหมาเดินตามอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เฮ้ย นั่นไง จริงๆด้วย โอ้ มีเสียงปืน เกิดอะไรขึ้น เราตายเหรอ ทำไมเราเข้ามาอยู่ในนี้ อ่า ชนะครับ เราเก็บได้ห้าเหรียญนะครับ <laughs> โอ้ แล้วถ้าเกิดเป็นฆาตกรจะทำยังไงล่ะเนี่ย ต้องดูตอนเป็นฆาตกรนะว่าเราจะ ฆ่าใครได้บ้างหรือเปล่านะ <laughs> มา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  ต้องรออีกนานแค่ไหนเนี่ย วันนี้มีไอเทมอะไรเพิ่มเพิ่มมาใหม่หรือเปล่า ไม่มีนะ ทำไมนายคนนี้ไม่ใส่เสื้อผ้าโธ่ เย่ ดูสิ อ้าว เราได้เป็น ผู้บริสุทธิ์อีกแล้วเหรอครับ ต้องหลบซ่อนๆ หลบหลบซ่อนๆ เก็บเหรียญใช่ไหม หาเพื่อนก่อน เดี๋ยว <laughs> ไปผิดทาง ตามเมื่อกี้เรารอดนะครับ เราไม่ตายนะครับ โอ้โห คนนี้เท่จังเลย ชุดขาว เท่จัง ไหน อุ๊ย เหรียญมาแล้ว เหรียญมาแล้ว เก็บเหรียญ เก็บเหรียญ ตึงดึงตึงดึง ใครคือฆาตกร อุ๊ย <laughs> ต่อหน้าต่อตา ได้ยินเสียง เฮ้ย คนนี้แหละ คนนี้แหละ อย่านะ อย่าเข้ามานะ อุ้ย เฮ้ย ตรงนี้มีเหรียญสามเหรียญ ไม่เอานะ อย่าเข้ามา เดี๋ยว โอ้ แทงกัน <laughs> แทงกันซึ่งหน้า โอ้โห มีเสียงปืนด้วยครับ ต้องรีบไปหาเหรียญ รู้สึกเหมือนจะยิ่งได้เหรียญเยอะยิ่งจะโอเคใช่ไหม โอ๊ย ไม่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 อย่ามาแย่ง ตรงนี้มีห้องน้ำไม่มีอะไร เฮ้ย <laughs> ทำไมเสียงปืนมันดังอะไรกันขนาดนั้น โอ้มีเหรียญมีเหรียญ มีเหรียญอีกแล้ว <laughs> โอ๊ยยิงกันใหญ่เลย แล้วเดี๋ยวเราต้องไปช่วยด้วยหรือเปล่าเนี่ย เราเป็นผู้บริสุทธิ์เราไม่ต้องช่วยหรอกมั้ง เราเก็บเหรียญอย่างเดียว งกนะครับ อ้าว ตรงนี้เก็บไม่ได้แล้ว อุ๊ย เสียงซวก <laughs> ไส้ไหล นะในนี้มีเหรียญอยู่ หรือว่ามันเก็บได้ครบแล้วมันก็จะเก็บไม่ได้อีกหรือเปล่า เออ น่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แล้วเกิดอะไรขึ้น <laughs> เขามาหลบในห้องห้องกินข้าวนะครับ มีตู้เย็นอยู่ด้วย มีผลไม้อยู่ด้วย <laughs> แต่ไม่กินนะ กินไม่ได้ โหคอยตรงนี้ นายคนนี้ ง่วงนอน โอ้โห ศพเกลื่อนเลย อ่า คนนั้นเป็นฆาตกรหรือเปล่า หลบมาดีกว่า เฮ้ย ถ้าเราเขาเห็นเขาเห็นเราจริงเขาต้องมาฆ่าเราสิ แสดงว่าเขาไม่ใช่นะครับ ดูสิ เฮ้ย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  ทำไมอย่างนั้น <laughs> นี่มัน ต้องเก็บเหรียญให้ครบหรือมันยังไงเนี่ย ถึงจะเคลียร์ duel อะไรคือ duel จะดวลเหรอ ว้าไม่นะ ไม่ โอ้นี่ยินคำว่า duel นะ คิดว่าจะเข้ามาดวล โธ่ตายทั้งนั้น <laughs> ไม่น่าเลย มา เมื่อไหร่เราจะได้เป็นฆาตกรบ้างเนาะ อย่างงี้อย่างงี้ ซูเปอร์สตีฟยัง เฮ้ย ชื่อเหมือนกันเลย สวัสดีครับ ผมชื่อสตีฟ นายก็เป็นซูเปอร์สตีฟยังเหรอ ทรงผมเหมือนเราแรกๆเลย เราก็ใช้ทรงนี้นะ <laughs> อ่ะ มาแล้ว สวัสดีซูเปอร์สตีฟ อ้าว innocent ชนะนะครับผม โอเค เราได้สิบเหรียญ อ่ะ แต่เราตายอะเนาะ เราเลยไม่ได้แต้มหรือเปล่า ต้องห้ามตายใช่ไหม <laughs> ตรงนี้น่าจะเป็นหลบ สองคนนี้เขาคุยอะไรกัน เป็นเพื่อนกันเหรอ เฮ้ย มีคนแคะ เฮ้ย มีเอลด้วยอ่ะ เจ๋งอ่ะ แจ๋วแจ๋ว ฉันว่าวันนี้นายไปกินข้าวเย็นที่บ้านฉันดีกว่าไหม โอ้ ไม่ดีกว่า <laughs> ฉันยังไม่ค่อยหิวนะ โอ้ ได้เป็นผู้บริสุทธิ์อีกแล้วอันเนี้ย ยังไม่เคยได้ลองเป็นฆาตกรดูสักครั้งเลยนะ อ๋อ อย่ามาดัน อย่ามาดัน ทำไมถึงหนีมาทางนี้ เกิดอะไรขึ้นทางนั้น นี่เหมือนจะทะลุไปได้ นั่นไง โอ้ย ได้ยินเสียงมีดแล้วมันเสียว ออกไปได้ไหมเนี่ย อึ๊บ โอ้ย นายคนนี้ น่ากลัวจัง โอ้โห แทงกันแบบ ซึ่งๆหน้า เก็บเหรียญก่อน โอ้ย หนีเร็ว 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 ฆาตกรมาแล้ว หนีเร็ว มา รอบสุดท้ายละ <laughs> โอ้เป็น innocent ตลอดเลย ไม่เคยได้เป็นฆาตกรเลยนะ เฮ้ย เดินตาม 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 เราพวกกัน นาย <laughs> เฮ้ย ทำไมคนนี้มันยืนนิ่งวะ เดินมาหาเราละ หนีดีกว่า หนีเร็ว หนีเร็ว โอ้ยได้ยินเสียงมีด เอาอย่าขวางดิ ออกไปจากตรงนี้ก่อน อู้ ว้ายไม่ไม่ไม่เสื้อฟ้า คนไหนเนี่ยโอ้ยเหมือนมีเหมือนมีเลือดลอยมาเออหลบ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 ก่อน ฆาตกรอยู่แถวแถวนี้ ใช่ไหม แงบ หลบ <laughs> แงบ แล้วหนีไปซ่อน โอ้นายเสื้อฟ้าคนนี้ผมว่านายคงไม่ใช่ฆาตกรนะ เรามาหลบอยู่ด้วยกันดีกว่า <laughs> เฮ้ยทำไมคนนี้เขาหลบหันหลังอย่างนี้ <laughs> นี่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  เก็บเหรียญไปเรื่อยๆ มีคนซ่อนอยู่ในห้องน้ำไหม <laughs> โอเค อ้าว ตรงนี้หายไปหมดแล้วเหรอ มีคนอยู่ในห้องนั้นด้วยนะครับ ไฮเราเจอกันอีกแล้วนะ นายเสื้อฟ้า ได้ยินเหมือนเสียงมีด ว้าวไม่ ไม่นะ โธ่ หลบอยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้ว <laughs> อ่ะโอเคไม่เป็นไร แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันในแมปหน้ากันนะครับ ว่าเราจะไปเล่นแมปอะไรนะครับ <laughs> ถือว่ามันใช้ได้เหมือนกันนะแมปนี้ นะเสียดายยังไม่ได้เป็นฆาตกรเลยนะโอเค เดี๋ยวคลิปนี้ต้องจบไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ เย้